อยากเริ่มต้นให้พี่เอ๋ครับเล่าประวัติศาสตร์ความขัดแย้งกรณีของไทยกัมพูชาเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วทำไมมันลากมาจนถึงปัจจุบันนี้ฮะ
คือชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมันระยะทางประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดกิโลเมตรส่วนมากแล้วมันเป็นภูเขาภูเขาเป็นครึ่งอ่ะแล้วที่เหลือก็จะเป็นน้ำบางส่วนเป็นบกบางส่วนนะครับ
ครับ
ทีนี้เวลาตอนที่ตกลงแบ่งกันเนี่ยมันตกลงใช้สันปันน้ำถ้าตรงไหนที่มีการเป็นพื้นที่ราบก็มีการขีดเส้นแบ่งกันจริงๆมันแบ่งจบไปแล้ว
ขยายนิดนึงครับไอ้ที่มันจบแล้วมันจบยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยกัมพูชาเนี่ยเขาเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส
ครับ
นะครับแล้วก็เวลาสยามฝรั่งเศสทำสนธิสัญญาระหว่างกันเนี่ยมันแบ่งกันไปแล้วว่าดินแดนฝั่งนั้นน่ะเป็นของคุณเพราะฉะนั้นเราตอนที่ฝรั่งเศสเข้ามาทำแผนที่ต่างๆเนี่ยมันแบ่งกันไปหมดแล้วว่าใครเป็นจุดไหนยังไงบ้างฝรั่งเศสกับไทยเนี่ยถกเถียงกันเรื่องดินแดนของกัมพูชาเนี่ยมาช้านานแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่ห้าเลย
ฮะ
ไล่มาเรื่อยๆเลยเวลาทำสนธิสัญญาเนี่ยก็จะเป็นสนธิสัญญาเรียกว่าสยามฝรั่งเศสแต่ปรากฏว่าในยุคสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยซึ่งตรงกับท่านนายกรัฐมนตรีจอมพลปพิบูลสงครามเนี่ยท่านเป็นทหารนะพอญี่ปุ่นเข้ามาเป็นใหญ่พอญี่ปุ่นใหญ่เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างจอมพลปกับญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์ที่แนบแฟ้น
ครับ
ก็เลยจอมพลปก็เลยมีเรื่องแล้วว่างั้นเถอะมีเรื่องกับฝรั่งเศสเพื่อเอาดินแดนของตัวเองคืน
อืมอืม ครับ
ท่านก็ได้คืนมานะตอนนั้นได้มาหลายจุดนะครับพอสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงเนี่ยก็เลยมีการทำอนุสัญญาที่กรุงโตเกียวเพื่อที่จะเอาพูดง่ายๆคือเราก็เสียกลับไปอ่ะ
ครับ
จากนั้นมาเนี่ยมันก็รู้กันว่าเออเส้นที่คุณแบ่งกับผมเนี่ยคือเส้นแบ่งระหว่างสนธิสัญญาระหว่างสยามฝรั่งเศสมาตลอดก็แบ่งกันมาอย่างนี้นะครับจนกระทั่งเนี่ยในปีสองห้าศูนย์ห้าเนี่ยเขาเอาเรื่องนี้ไปเข้าศาลโลกก็เลยจูงมือขึ้นศาลโลกคือมีข้อพิพาทกัน
ฮะฮะ อืม
เถียงกันปรากฏว่าเราเนี่ยแพ้ศาลโลกแต่ศาลเขาตัดสินอย่างนี้เขาบอกปราสาทตัวปราสาทพระวิหารเนี่ยเป็นของกัมพูชา
เฉพาะตัวปราสาทนะคุณผู้ชม
เฉพาะตัวปราสาทนะในยุคนั้นเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีในยุคนั้นก็เลยล้อมรั้วมันซะเลยพื้นที่รอบปราสาททั้งหมดเป็นของไทยทั้งหมด
ครับ
แล้วเราก็เอาธงชาติไทยเนี่ยปักมาตรงนั้นแหละคราวนี้วันดีคืนดีกัมพูชาเขารบกันพอรบเสร็จปุ๊บมันยิงฆ่ากันตายแถวนั้นหมดเพราะดินแดนเขมรแดง
ครับ
ฆ่ากันตายแล้วก็ทำไงก็ต้องหลบเข้ามาอยู่ในตัวปราสาท
อืม
ก็คือหลบเข้ามาอยู่ในดินแดนไทยนั่นแหละ
ครับ
ก็กลายเป็นว่าหลบเข้ามาอยู่ในตัวปราสาทบ้างดินแดนบ้างแล้วก็มีการลื้อรั้วลวดหนามออก
บริเวณรอบข้าง
โดยที่ว่าขณะนั้นน่ะมันฆ่ากันเขาก็เลยขึ้นมาอยู่บนแนวสัน
อืม
เคนโดเขาตามตามทันไหมเออมันก็เลยขึ้นมาอยู่บนแนวนี้กัน
แนวสันปันน้ำ ครับครับตรงนี้
มันก็เลยเกิดการปักหลักอยู่ของชาวกัมพูชาโดยที่เราเองเนี่ยเห็นว่าเขาหนีสงครามมาแล้วก็ปล่อยเขาอยู่ตรงนั้น
พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะฮะเขมรเขารบกันเองเขารบราค่าฝั่งเองแล้วเขาไม่มีที่นะฮะเขาก็ขึ้นมาในที่ที่เป็นของประเทศไทยนั่นแหละ
ครับ อืม นั่นแหละ
และไทยเราเนี่ยไม่ได้ไปรบอะไรกับเขานะฮะ
ต้องครับ
ปักกันไปปักกันมาคือมือมันไม่ออกเลย
ใช่กลายเป็นว่าช่วยเขาแต่เขาไม่ออก
เออ
ถ้าถ้าเกิดท่านผู้ชมดูดูในคลิปเก่าๆเนี่ย
ครับ
จะเห็นได้ว่าบ้านหนองจานเองเนี่ยเมื่อก่อนมันเคยเป็นค่ายอพยพ
ครับ
แต่ว่าคนกัมพูชาเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาขึ้นมาตั้งกี่ปีแล้วห้าสิบปีหกสิบปีเฮ้ยคุณขึ้นมาบนแผ่นดินไทย
ครับ
แล้วคำพิพากษาปี สองห้าศูนย์ห้า เนี่ยของศาลโลกเนี่ยให้เสียเฉพาะแต่ตัวปราสาทพระวิหารขีดเส้นใต้ห้าร้อยครั้ง
ครับครับ
จากนั้นปุ๊บนะครับเราก็ ออกเลยจากการเป็นภาคีศาลโลกออกเสร็จเรียบร้อยก็แปลว่าถ้ามีข้อพิพาทอีกในอนาคตเนี่ยมันไปกันแบบนี้ไม่ได้แล้วเพราะเราเราไม่ได้ตกลงว่าฉันกับเธอถ้าเราทะเลาะกันเราจะไปขึ้นศาลโลกไม่ได้ละเราก็ไม่เป็นภาคีขีดเส้นใต้นะ
ฮะ
จากนั้นมาเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ผมบอกเขมรขึ้นมาอพยพอยู่ข้างบน
ครับ อืมอืม
เราก็ปล่อยในฐานะว่าผู้ลี้ภัย
ครับ
พอเขาเริ่มเข้มแข็งขึ้นในปี สามแปด สามเก้า สี่ศูนย์ เนี่ยคราวนี้เกิดเรื่องแล้ว
ครับ
พอเขาเริ่มเข้มแข็งในความเป็นชาติเกิดขึ้นเนี่ยเขาเริ่มมาตกลงกับเรา
อืม
ว่าเอ้ย มาปักปันเขตแดนกันหน่อยสิ ที่จริงมันปักเสร็จเมื่อกี้มันแบ่งกันเสร็จแล้ว
ครับ
มันแบ่งกันเสร็จแล้ว
จริงๆที่ที่พี่เอ๋บอกเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันจบตั้งแต่สองห้าศูนย์ห้า
เออมันจบไปแล้ว
มันปักดินแดนอะไรหมดละ
มันจบแล้ว
แล้วแค่เขาขึ้นมาตอนที่เขาเกิดสงครามระหว่างกันเองแล้วก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหมคุณอรรถวิชช์ครับเขาก็อยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆแล้วพอเขาแบบเริ่มแข็งแรงเริ่มแข็งแรงเอ้ากัมพูชาเริ่มแข็งแรงเว้ยกูขอเจรจากับไทยหน่อย
ใช่ เออ
แล้วยังไงต่อฮะ
พอเริ่มแข็งแรงปั๊บเนี่ยขอปักหมุดกันหน่อย
ครับ
แต่เมื่อกี้พี่บอกใช่ไหมว่ามันคือเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดกิโลเมตร
ครับ
มันมีทั้งภูเขาและตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่าใช้สันปันน้ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนมากเป็นพื้นที่ที่เคลียร์แล้วว่ามันอยู่บนเขาเว้ยแต่ไอ้ตรงที่มันอยู่บนที่เรียบเนี่ยจะขอปักหมุดใหม่
อืม
ก็เลยเกิดการตกลงกันที่เป็น เอ็ม โอ ยู ไง